เลิกวิ่งตามแต่จงดึงดูด อย่าวิ่งตามใครจนหลงลืมคุณค่าของตัวเอง จงใช้พลังดึงดูดให้สิ่งที่ใช่มาหาเราเอง คำเตือนจากจักรวาล ทุกคนล้วนเคยอยู่ในจุดที่พยายามเกินไป ไม่ว่าจะในความรักมิตรภาพหรือแม้แต่การงานเราทุ่มเทวิ่งตามคอยทำทุกอย่าง เพื่อให้คนอื่นพอใจเราคิดว่า ยิ่งเราทำมากเท่าไรเขายิ่งจะเห็นคุณค่าเรา แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม เรากลายเป็นคนที่หมดคุณค่าในสายตาเขาไปเรื่อยๆ เพราะแท้จริงแล้วการวิ่งตามคือการประกาศกับโลกว่า เรายังไม่พอเราไม่คู่ควรเราต้องพยายามเพื่อได้สิ่งนั้น มานั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการสูญเสียพลังชีวิตและตัวตน 1. พลังของคนที่หยุดวิ่งตาม การหยุดวิ่งตามไม่ได้แปลว่าหยุดพยายาม แต่มันคือการพัฒนาและเปลี่ยนจาก พยายามให้คนอื่นเห็นเรา เป็นพัฒนาให้ตัวเองสว่างจนเขาเห็นเอง เมื่อคุณหยุดวิ่งตามคุณจะเริ่ม ฟื้นฟูศักดิ์ศรีของตัวเอง มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวตน ดึงดูดผู้คนโอกาสและความสัมพันธ์ที่เคารพในสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่ในสิ่งที่คุณทำเพื่อเอาใจเขา 2. ทำไมการดึงดูดถึงทรงพลังกว่า การดึงดูดไม่ได้เกิดจากการวิ่งไล่ แต่เกิดจากการอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ เราจะดึงดูดคนและสิ่งดีๆ ได้ก็ต่อเมื่อเรากลายเป็นคนที่ มีพลังในตัวเอง มีความชัดเจนว่าเราเป็นใครต้องการอะไร ไม่ลดตัวไม่อ้อนวอนไม่แสดงความขาด ในโลกแห่งพลังงานคนที่มีแรงสั่นสะเทือนสูงจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามาเสมอ ดังนั้นหากคุณต้องการสิ่งดีๆ จงเป็นสิ่งดีๆ นั้นเสียก่อน 3. วิธีเปลี่ยนจากคนวิ่งตามเป็นคนดึงดูด 3.1 กลับมาสำรวจตัวตน คุณคือใคร คุณต้องการอะไรจากชีวิต คุณชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คุณอยู่เพื่ออะไร การหยุดทุกอย่างแล้ว ตั้งคำถามเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการดึงดูด เพราะเมื่อคุณชัด โลกก็จะเริ่มชัดกับคุณเช่นกัน 3.2 รักษาพลังงานตัวเอง เลือกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เติมเต็ม เลือกใช้คำพูดที่เสริมพลัง เลือกกิจกรรมที่หล่อเลี้ยงใจ เลือกคบคนที่ให้เกียรติไม่ใช่แค่คนที่ให้ความสนใจ 3.3 หยุดการเปรียบเทียบ คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เส้นทางของคุณไม่ต้องเร็วหรือดังเท่าคนอื่น คุณแค่ต้องแท้ในแบบของคุณ ความดึงดูดที่ทรงพลังที่สุดคือการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่คนอื่นอยากให้เป็น 3.4 สร้างคุณค่าในตัวเอง พัฒนาทักษะ รักษาสุขภาพ เติบโตทางจิตวิญญาณ อ่านหนังสือฝึกสมาธิเรียนรู้สิ่งใหม่ ฮ่าฮ่าคนที่พัฒนาในทุกมิติของชีวิตคือคนที่โลกไม่มีทางละเลย 4. ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ต้องวิ่งตาม ความรักที่แท้จริงไม่ต้องแสดงออกด้วยการขอร้องให้รัก มิตรภาพที่แท้จริงไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา งานที่เหมาะสมจะไม่ต้องให้คุณฝืนความเป็นตัวเองเพื่อได้มันมา เมื่อคุณหยุดไล่ตามคุณจะเริ่มเห็นว่าอะไรคือของจริง และอะไรคือภาพลวงตาที่คุณสร้างขึ้นเพราะความกลัว 5. พลังแห่งการอยู่เฉยๆแต่เปล่งแสง บางครั้งการไม่ทำอะไรเลยแต่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกลับกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดที่สุด จง เงียบให้มากขึ้น สงบให้มากขึ้น โฟกัสกับภายในให้มากขึ้น แล้วคุณจะเริ่มได้ยินเสียงของชีวิตและจังหวะที่ใช่จะเดินเข้ามาเอง โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม สรุปเลิกไล่ตามแล้วดึงดูดด้วยพลังของตัวตน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งตามใครคุณเกิดมาเพื่อเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังของจักรวาล เมื่อคุณหยุดวิ่งตามและเริ่มพัฒนาตัวเองอย่างลึกซึ้งคุณจะพบว่า สิ่งที่ใช่จะไม่มีวันต้องพยายามเกินไป คนที่ใช่จะไม่ปล่อยให้คุณต้องรู้สึกต่ำต้อย โอกาสที่ใช่จะไม่ต้องแลกด้วยการทรยศตัวเอง ขอเพียงคุณกลับมาเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ โลกจะเริ่มตอบสนองคุณในแบบที่คุณสมควรได้รับ